Good morning everyone. สวัสดีนะครับโอไฮโอโกไซมัส เช้านี้ที่ทอแสงการ์เด้นนะครับของ IMJAI Thaifood บรรยากาศวันนี้ มีเมฆเยอะนะครับ เหมือนฝนจะตกเลยนะครับบรรยากาศจะครึ้มนะครับ ลมเย็นสบายมากเลยครับ วันนี้เราก็จะมาเก็บผักบุ้ง เป็น อี พี ที่ห้าแล้วครับ วันนี้ก็จะได้ หนุ่มหล่อของร้าน IMJAI Thaifood มาช่วยเก็บผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งสดๆนะครับนำเข้าไปทำอาหารให้คุณลูกค้าได้รับประทานสดๆเลยนะครับ IMJAI Thaifood ของเราใส่ใจ อาหารใส่ใจในสุขภาพของคุณลูกค้านะครับ อยากให้คุณลูกค้าได้ทานอาหารที่มีประโยชน์ มีประโยชน์ต่อสุขภาพของลูกค้าของเรานะครับ บรรยากาศเช้านี้ลม ค่อนข้างแรงเลยนะครับ ลมแรงเย็นสบายเลยครับ สังเกตจาก กังหันลมน้อยครับที่หมุนเที่ยวเลยเพราะลมแรงนะครับ ลมเย็นมากเลยครับ บรรยากาศข้างนอกนะครับ วันนี้ ยังไม่เห็นแดดนะครับเพราะว่าเมฆเยอะครับเหมือนฝนจะตกเลยนะครับวันนี้ ลมค่อนข้างแรงนะครับสังเกตจากกังหันลม
เสร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับที่มาช่วยกันเก็บผักบุ้งนะครับ ไฟฟ้าก็ ดีนะครับ บรรยากาศข้างนอกนะครับ เมฆค่อนข้างเยอะเลยครับวันนี้ ให้เรียมนะครับ อากาศ เมฆเยอะ ลมค่อนข้างแรงนะครับ ที่เราเก็บไปก็บุ้งก็เริ่มขึ้นมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับ จะให้เพื่อนๆดูล่างนะครับ เยอะมากแล้วก็สีขาวสวยเลยครับ เดี๋ยวเติมปุ๋ยให้เขานี่ก็ เดี๋ยวก็งามขึ้นมาอีกแล้วครับ อย่างสะระแหน่นี่เราก็แทบไม่ต้อง ได้ซื้อจากตลาดเลยนะครับ เพราะเราก็ปลูกไว้ นำไปใช้ที่ร้านเราได้ครับ ไปทำลาบน้ำตก ผักสะระแหน่สดๆนะครับ หอมมากเลยนะครับ สีสวยมากครับ บรรยากาศเช้านี้นะครับ ที่ทอแสงการ์เด้นของ IMJAI Thaifood นะครับ สายๆมาดอกไม้ก็กำลังออกดอกเลยนะครับ อากาศเช้านี้นะครับ นี้จะเป็นผักบุ้งนะครับ ที่เรา ปลูกไปเมื่อวานนะครับ ก็น่าจะอีกสักสามวันสี่วันนะครับเขาก็น่าจะขึ้นมานะครับ ยังไงก็จะ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ดอกไม้ ถึงน้ำที่เราไว้รดต้นไม้นี่เราก็จะเปิดใส่ถังน้ำไว้แล้วก็พักไว้นะครับ ให้ คายคลอรีนนะครับ เพราะว่าน้ำประปาถ้าเราใช้เลยก็จะมีคลอรีนเยอะครับ ก็ทำให้ต้นไม้ ไม่ค่อยโตดีครับ นี่ก็จะมีถังน้ำเปิดน้ำ พักไว้นะครับสำหรับรด ต้นไม้นะครับ คราวนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ติดตามรับชมไว้เจอกันในโอกาสต่อไปนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ ไว้เจอกันในครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ Thank you so much and see you next time นะครับありがとうございました。またよろしくお願いします。ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ